สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับครูโก้ครับกับเรียนรู้ที่หกนะครับกิจกรรมนันทนาการนะครับ ตัวชี้วัดนะครับก็มีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ตามตัวชี้วัดนี้นะครับ ให้สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อไปครับ เป็นผังสาระการเรียนรู้นะครับในกิจกรรมนันทนาการ ต่อไปเป็นประเภทของกิจกรรมนันทนาการนะครับมีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมนันทนาการนะครับหมายถึงกิจกรรมที่ทำในเวลาว่างโดยเป็นกิจกรรมที่ตนเองชอบหรือสนใจและทำด้วยความสมัครใจเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายไม่ขัดต่อศีลธรรมมีประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัตินะครับ มาดูประเภทของกิจกรรมนันทนาการนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนันทนาการกลางแจ้งนะครับกิจกรรมนันทนาการกลางแจ้งเป็นกิจกรรมที่ทำในที่แจ้งหรือภายนอกอาคารส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้แรงและใช้พื้นที่มากเช่นกิจกรรมกีฬานะครับฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลต่างๆนะครับ การทำงานอดิเรกนะครับเช่นการปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์นะครับการละเล่นพื้นเมืองเช่นลีลีข้าวสารงูกินหางหรือว่าเดินกะลา ต่อไปกิจกรรมนันทนาการนะครับในร่มนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำในอาคารหรือในร่มส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้แรงหรือพื้นที่มากมีดังนี้ครับ การเล่นเกมและกีฬาเช่นหมากฮอตหมากรุกซูโดกุนะครับ งานอดิเรกเช่นวาดภาพระบายสีสะสมสแตมป์นะครับ ความบันเทิงเช่นฟังวิทยุดูโทรทัศน์ร้องเพลง ประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการนะครับมีนะครับก็มีร่างกายที่แข็งแรงพัฒนาการทักษะทางการเคลื่อนไหวได้ดีนะครับเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายอารมณ์และความเครียดได้สามพัฒนาทักษะในการทำกิจกรรมต่างๆให้มีความรอบรู้นะครับและพัฒนาความคิดสติปัญญาฝึกใช้สมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆได้และเป็นการใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์นะครับห่างไกลจากยาเสพติดได้นะครับนี่เป็นประโยชน์ของกิจกรรมนันทนาการนะครับก็จบเนื้อหาเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับครูโก้ไปก่อนครับขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.